รีวิวฉบับเต็ม Xiaomi 12 สมาร์ทโฟนสุด cute ที่ไม่ได้มีดีแค่เครื่องแรง เดี๋ยวก่อน นี่เธอจะไม่พูดถึง Xiaomi 12 Pro หน่อยเหรอ ซื้อทั้งทีก็ต้องรุ่น Pro ไปเลยสิคะวัดกันหน่อยกับ Xiaomi 12 และ
วัดกันหน่อยกับ Xiaomi สิบสองและ Xiaomi สิบสอง
Xiaomi 12 Pro ก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
Pro
กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งให้ช่องเราด้วยนะคะ ฮัลโหลค่ะทุกคนวันนี้นะคะใหม่ตื่นเต้นมากเพราะว่าอยู่กับสมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่องที่อยากจะจับอยากจะถือมานานแล้ว นั่นก็คือตัว Xiaomi 12 นั่นเอง แต่ก่อนอื่นเนี่ยพาทุกคนไปดูกล่องกันดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาในกล่องบ้าง สิ่งที่เห็นชัดๆเลยนะคะ ก็คือกล่องของ Xiaomi รุ่นนี้ยังให้มาใหญ่เหมือนเดิม ในขณะที่หลายๆแบรนด์เนี่ยเริ่มเปลี่ยนเป็นกล่องรักโลกกันแล้วนะมาดูดีกว่าว่าเขาให้อะไรข้างในมาบ้างนะคะ ก็จะมีตัวคู่มือ แล้วก็จะมีเคสใสแถมมาให้เราด้วย เปิดมาต่อเนี่ยก็จะมีอะแดปเตอร์ชาร์จนะคะ เป็นแบบ หกสิบเจ็ด วัตต์แถมมาให้ในกล่องเลย แล้วเขาก็จะมีสาย ยู เอส บี Type A to Type C มาให้เราด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเขาให้มาครบจบหมดอยู่ในกล่องเลยนะ ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์อะไรเพิ่มเลย ซึ่งเคสที่เขาแถมมาให้ในกล่องเนี่ยดูแล้วค่อนข้างที่จะเก็บงานดีเลยนะคะ ขอบมุมต่างๆ ก็ไม่บาดมือด้วยค่ะสำหรับสายชาร์จของรุ่นนี้ ยาว แปด เมตรแล้วค่ะทุกคนแซวเล่นให้มายาว หนึ่ง เมตรนะคะ ก็เรียกว่ามาตรฐานเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปแหละ เวลาพูดถึงสมาร์ทโฟน Xiaomi เนี่ยใหม่เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนนะน่าจะนึกถึงมือถือที่ให้ประสิทธิภาพเครื่องมาแบบจัดเต็มให้มาแบบโหดๆกล้องก็สวยถ่ายรูปออกมาดีนะคะ แต่ก็จะติดเรื่องดีไซน์เนอะที่หลายๆรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยออกมาก็จะมีความไม่ค่อยถูกใจผู้หญิงสักเท่าไหร่ แต่สำหรับ Xiaomi 12 รุ่นนี้เนี่ยใหม่คิดว่าเขาทำดีไซน์ออกมาได้ดีเลยนะ โดยสีที่อยู่ในมือใหม่ค่ะ ก็คือสีม่วงสำหรับฝาหลังของเขานะคะเขาก็จะเคลือบผิวมาให้แบบนี้เลย ก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามีเป็นกากเพชรเล็กๆน้อยๆนะคะเล่นแสงเล่นเงาสวยมากแล้วก็ใหม่ชอบมากๆเลยค่ะ น่าจะถูกใจผู้หญิงหลายๆคนแหละ ขนาดของรุ่นนี้นะ ถ้าเป็นใหม่จับเนี่ยค่อนข้างที่จะถนัดมือเลยค่ะ สามารถพิมพ์มือเดียวได้อยู่ค่ะทุกคนนี่และอีกอย่างหนึ่งก็คือรุ่นนี้เนี่ยบางลงกว่ารุ่นเก่า ใครที่ชอบพกกระเป๋าใบเล็กๆเนี่ยใส่ได้สบายๆเลยค่ะ ดีไซน์กล้องมาประมาณนี้เลยนะคะ โดยเขาก็จะล้อมรอบกล้องด้วยอลูมิเนียมสี่เหลี่ยมแบบนี้ ถ้าถามว่านูนไหมไม่บอกเลยนะว่าค่อนข้างที่จะนูนมากๆเลยค่ะ จะมีความกระดกกระดกแบบนี้เลย แต่ก็ยังดีตรงที่เคสใสที่เขาแถมมาให้เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ เวลาที่เราใส่แล้วเนี่ยตัวเคสก็สามารถคลุมกล้องได้หมดแบบนี้เลย ก็ช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่งเลยค่ะ มาต่อกันที่เรื่องการถ่ายรูปดีกว่าค่ะ ต้องบอกว่า Xiaomi เนี่ยเป็นมือถืออีกหนึ่งแบรนด์ที่ใหม่ค่อนข้างชอบเรื่อง skin tone ของเขาเลยสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเขาก็ใส่เทคโนโลยีต่างๆ ใส่พวก เอ ไอ เข้ามาเยอะเหมือนกันค่ะ โดยกล้องหลังของเขานะก็จะให้มาทั้งหมด สาม เลนส์แบบนี้ กล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลค่ะ กล้อง Ultra Wide ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ tele macro ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล ซึ่งใหม่ลองเอาไปถ่าย tele macro ดูแล้วนะคะ ระยะของเขาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้เลยค่ะ สี่ถึงเจ็ด เซนก็ถือว่าใกล้อยู่นะคะ ตัวเลขความละเอียดของกล้องอาจจะไม่เยอะนะคะ บางค่ายเนี่ยเขาก็ปาไป หนึ่งร้อยแปด ล้านแล้วเนอะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยยังอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลอยู่ แต่สิ่งที่โอเคเลยก็คือเซ็นเซอร์ที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่ค่ะทำให้เราสามารถถ่ายรูปเก็บแสงต่างๆได้ดี แล้วก็ทำหน้าชัดหลังเบลอได้ดีถึงแม้จะไม่เปิดโหมด Portrait ด้วยค่ะ และเขาก็ยังมีอีกหนึ่งฟีเจอร์นะคะที่ชื่อว่า Portrait Night Mode ทำให้การถ่าย Portrait ตอนกลางคืนของเราเนี่ยทำได้ดีขึ้น โดยเขาก็เพิ่งใส่ฟีเจอร์นี้มาใน xiaomi รุ่นนี้รุ่นแรกค่ะ มาดูวิดีโอของรุ่นนี้กันต่อเลยดีกว่านะคะ ใครเป็นสายวิดีโอน่าจะถูกใจเลยแหละ เพราะว่ากล้องหลังเนี่ยเขาสามารถถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุด แปด เค ยี่สิบสี่ เฟรมต่อวินาทีเลยค่ะ สำหรับวิดีโอของรุ่นนี้นะคะ เขาก็ยังคงใส่ เอ ไอ มาช่วยในหลาย ๆ ฟีเจอร์ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือ motion tracking focus ค่ะ จะเป็น เอ ไอ ที่จะช่วยทำให้เราถ่ายวิดีโอไม่หลุดโฟกัสออกไปจากคน อย่างที่สองเนี่ยก็คือ motion capture นะคะ เวลาที่เราเอาไปถ่ายอะไรที่มีการเคลื่อนไหวเร็วๆ เช่นถ่ายคนกำลังวิ่งอยู่เนี่ยก็จะช่วยลดการสั่นแล้วก็ช่วยทำให้ภาพในวิดีโอของเราไม่เบลอค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เขามีมาให้นะคะ ก็คือมี eye tracking focus มาให้ อันนี้เวลาที่เราถ่ายหน้าคนใกล้ๆซูมเข้ามาอีกหน่อยเนี่ยเขาก็จะจับตาเราค่ะทำให้หน้าของเราไม่หลุดโฟกัสแน่นอน เรียกได้ว่าฟีเจอร์ต่างๆที่เขาใส่มาให้ใน Xiaomi 12 เนี่ยคล้ายๆกับกล้อง Pro เลยค่ะ และวิดีโอที่เพื่อนๆกำลังดูอยู่นะ ก็เป็นวิดีโอจาก Xiaomi 12 ด้วยเป็นยังไงดูออกกันหรือเปล่าคะสำหรับกล้องหลังเนี่ยหมายว่าฟีเจอร์วิดีโอให้มาใกล้ๆคล้ายๆกับกล้อง Pro เลยค่ะ แต่จะติดอยู่นิดนึงนะทุกคนตรงที่วิดีโอกล้องหน้าสามารถถ่ายได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมต่อวินาทีเท่านั้นนะคะ แอบอยากให้เขาถ่ายได้สูงกว่านี้ แต่ก็เท่านี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานลงโซเชียลแหละ เรามาดูหน้าจอของรุ่นนี้กันต่อดีกว่านะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยให้หน้าจอมาเป็นแบบ AMOLED Display ให้ refresh rate มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยค่ะ ถ่ายลื่นๆแน่นอน แล้วก็ขนาดหน้าจอของเขานะคะอยู่ที่ หกจุดสองแปด นิ้ว และหน้าจอรุ่นนี้ก็รองรับทั้ง Dolby Vision แล้วก็ เอช ดี อาร์ เท็น Plus นะคะ ถ้าใครไปเสพคอนเทนต์ที่เป็น เอช ดี อาร์ เท็น Plus เนี่ยรับรองว่าสีสันสดใสสมจริงแน่นอนค่ะและรุ่นนี้นะคะก็ให้สแกนลายนิ้วมือใต้จอมานะใหม่ลองสแกนดูเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไวเลยค่ะ กดปุ๊บก็สามารถปลดล็อกได้เลย แต่ถ้าใครไม่อยากสแกนลายนิ้วมือนะคะ รุ่นนี้ก็สามารถสแกนหน้าได้เหมือนกัน เดี๋ยวใหม่ลองให้ดูด้วย มีคนถามมาเยอะว่าสามารถสแกนหน้าแบบใส่หน้ากากได้ไหม สามารถเหมือนกันนะคะทำได้แล้วก็ไวด้วยค่ะ มาต่อกันเรื่องลำโพงดีกว่าสำหรับ Xiaomi 12 รุ่นนี้เนี่ยก็ยังคงพัฒนาร่วมกับ Harman Kardon เหมือนเดิมกับรุ่นที่แล้วนะคะ โดยเสียงลำโพงของเขาเนี่ยก็จะเน้นไปที่ความสมจริงมากกว่าความกระหึ่ม และที่ใหม่ชอบเนี่ยก็คือเวลาใหม่เอาไปดูซีรีส์ดู Netflix เขาค่อนข้างที่จะให้เสียงคนแบบชัดเจนค่ะ แต่ก็จะติดอยู่นิดนึงนะคะ ตรงที่การวางลำโพงของเขาเนี่ยจะเอาไปไว้ตรงด้านซ้ายของตัวเครื่องเนอะเวลาที่เราถือเล่นเกมค่ะ ก็อาจจะทำให้นิ้วมือของเราเนี่ยไปบังเสียงลำโพงได้นะคะ หรือเพื่อนๆบอกว่าใหม่ลองกลับกล้องเล่นเกมแบบนี้ดูก็ได้ ตัวนิ้วเนี่ยก็จะติดกับตัวเลนส์กล้องแบบนี้ก็อาจจะต้องใช้ความเคยชินแล้วก็ความถนัดอยู่ค่ะในเรื่องของลำโพง อืมพิธีกรคนนี้เขาสวยนะคะทุกคน อย่างที่รู้กันนะคะว่า Xiaomi 12 รุ่นนี้เนี่ยให้ชิปเซ็ตมาเป็น snapdragon แปด gen หนึ่ง ใช้งานได้ลื่นไหลอยู่แล้วค่ะ แรมรุ่นนี้ให้มาที่แปดกิกนะคะ ความจุให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก เอาไปดูหนังเล่นเกมฟังเพลงต่างๆทำได้สบายมากอยู่แล้วค่ะทุกคนใหม่ลองเอาไปทดสอบกับน้องๆทีมงานนะลองเอาไปเล่นเกมกันดู ความร้อนปาขึ้นไปถึงเกือบๆจะ สี่สิบเจ็ด องศาเลยค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็ test ในห้องแอร์ด้วยนะคะ ลองเอาไป test ในที่ร้อนๆกลางแจ้งมาแล้วเนี่ยตัวเครื่องก็ค่อนข้างที่จะร้อนไวเป็นพิเศษ ถึงแม้ว่าเขาจะใส่เทคโนโลยีระบายความร้อนมาให้แล้วนะคะ แต่ใหม่คิดว่าอาจจะเอาไม่อยู่กับ snapdragon แปด gen หนึ่ง ค่ะ ยิ่งถ้าเพื่อนๆนะคะ เอาไปใช้ถ่ายรูปด้วยเนี่ยความร้อนก็จะร้อนไวเป็นพิเศษ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เจอมาเนี่ยเวลาเครื่องร้อนมากๆเนี่ยตัวแอปชอบเด้งออกเองด้วยนะคะ ก็อาจจะต้องติดเรื่องความร้อนไว้เป็นข้อสังเกตนะ เรื่องความร้อนก็ต้องมาคู่กันกับเรื่องแบตเตอรี่ใช่ไหมคะสำหรับรุ่นนี้ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้งานหนักใช้งานทั่วไปก็อยู่ได้ทั้งวันนะคะ แต่ถ้าใครที่เอาไปใช้งานหนักๆ เอาไปถ่ายรูปหนักๆ เล่นเกมหนักๆเนี่ยแบตเตอรี่ค่อนข้างที่จะลดไวนะคะ แบตลดไว เครื่องร้อนไว เครื่องร้อนไว แบตลดไวมันก็สัมพันธ์กันเนอะ เล่นเกมหนึ่งตาเปิด frame rate สุด เปิดกราฟิกสูงสุดเนี่ยตาเดียวลดไปมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ค่ะทุกคนก็อาจจะต้องรออัพสเปคอัพเฟิร์มแวร์อะไรต่างๆอีกทีเนอะแต่ก็ยังดีนะคะที่รุ่นนี้เนี่ยให้ชาร์จไวแบบ turbo charge มาอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ โดยเขาเคลมมาว่า ศูนย์ถึงร้อย นะคะ สามารถชาร์จเต็มได้ใน สามสิบแปด นาที แต่จากการที่ใหม่ลองเอาไปชาร์จดูเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ สี่สิบสอง นาที ก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้เลยจากเลขที่เขาเคลมมา สรุปกันเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้
เดี๋ยวก่อน นี่เธอจะไม่พูดถึง Xiaomi 12 Pro หน่อยเหรอ
Xiaomi 12 Pro ก็ไม่ได้แตกต่างจาก Xiaomi 12 สักเท่าไหร่นะคะ ก็แค่ดีไซน์ของเขาเนี่ยจะมีความเรียบหรูกว่า เพราะว่าตัวเลนส์กล้องของรุ่นนี้จะให้มามีความ matte matte เรียบเนียนไปกับฝาหลังเลยค่ะ และกล้องที่เห็น สาม ตัวก็ให้ความละเอียดมาถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลทุกตัวเลยค่ะ ทั้งกล้องเลนส์หลัก เลนส์ ultra wide แล้วก็ telephoto ยังไม่ได้บอกอีกเรื่องนึงนะคะ ก็คือรุ่นนี้เนี่ยสามารถถ่าย Portrait เอช ดี อาร์ ได้ทำให้ภาพ Portrait ของเรามีความสวยขึ้น มีความหน้าชัดหลังเบลอที่ดีขึ้นที่สำคัญรุ่นนี้ให้เซ็นเซอร์มาใหญ่กว่ารุ่นปกติด้วยค่ะ เรื่องของหน้าจอถึงแม้ว่าทาง Xiaomi 12 เนี่ยจะให้หน้าจอมาแบบ Full เอช ดี ซึ่งก็เพียงพอต่อการใช้งานนะ แต่ว่า Xiaomi 12 Pro ให้มาแบบ สอง เค เลยค่ะ และแบตเตอรี่ของรุ่นนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะให้มาไม่ต่างจากตัว สิบสอง ธรรมดามากนัก เพิ่มขึ้นมาแค่ หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์เนี่ย แต่เขาให้ชาร์จไวมาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เลยค่ะทุกคน ซึ่งเขาก็เคลมไว้นะว่าจาก ศูนย์ถึง ร้อย ใช้เวลาแค่ สิบแปด นาทีเท่านั้น แต่จากการลองใช้งานของใหม่นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า นาที ซึ่งถือว่าเร็วมากๆเลยนะ แต่งหน้าทำผมยังไม่ทันเสร็จเครื่องก็ชาร์จแบตเต็มแล้วค่ะ นี่ พอได้แล้ว กลับมาสรุปกันจริงๆดีกว่านะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่กำลังมองหามือถือสเปคแรงๆดีไซน์สวยๆเนี่ย Xiaomi 12 และ Xiaomi 12 Pro ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าหยิบยกมาตัดสินใจค่ะ แต่ก็จะมีข้อสังเกตจากการใช้งานอยู่นะคะ ก็คือกล้องหน้าของเขาเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดแค่ Full เอช ดี เท่านั้น อันนี้ก็อาจจะขัดใจเพื่อนๆที่เป็นสาย vlog สายทำคอนเทนต์นะคะ อีกหนึ่งเรื่องก็ที่ใหม่บอกไปเลยนะคะ ว่ารุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนไวอยู่มากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเอาไปใช้งานหนักๆ ก็อาจจะต้องพิจารณาเรื่องนี้เป็นพิเศษ เพราะว่าเวลาจับถือเล่นจริงๆแล้วเนี่ยตัวเครื่องร้อนจนเรารู้สึกได้เลยนะแล้วยิ่งขอบเขาเป็นอลูมิเนียมแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้ขอบตัวเครื่องมีความร้อนมากกว่าปกตินิดนึง อีกหนึ่งเรื่องละกันก็คือในรุ่นนี้นะคะ spec sheet เขาไม่ได้เขียนมาว่ากันน้ำกันฝุ่น ไอ พี เท่าไหร่ ถ้าใครจะเอาไปใช้งานจริงก็อาจจะต้องระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษค่ะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ใหม่ไปอ่านเจอมาสำหรับมือถือ xiaomi ที่หลายๆคนมักจะเจอเนี่ยก็คือ noti เขาไม่ค่อยแจ้งเตือนสำหรับสองรุ่นนี้นะคะใหม่แล้วก็พี่ๆทีมงานเนี่ยก็ลองเอาไปใช้งานจริงประมาณหนึ่งสัปดาห์มาก็ยังไม่เจอปัญหาเหล่านี้ค่ะงั้นเรามาดูที่ราคากันดีกว่า Xiaomi 12 ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จะเป็น แรม แปด กิก ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกค่ะ ส่วนรุ่น Xiaomi 12 Pro นะคะ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จะเป็น แรม สิบสอง กิก ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ เพื่อนๆ คนไหนตัดสินใจยังไง อยากจะซื้ออยากจะไม่ซื้ออยากซื้อรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ หรืออยากให้ช่องเราเนี่ยรีวิวอะไรอีกก็คอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าลองให้ดูอยากรู้ถามมา LDA Review สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย นี่นี่นี่พักก่อนนี่ เธอ
พอแล้ว พอแล้วพอแล้วเนี่ยพอจริง